ไปเนี่ย นะครับ
อืม
มันดีจริงไหมล่ะนะครับ ถ้ามันดีจริงเนี่ย หุ้นมันก็น่าจะไปต่อได้ นะครับมันก็น่าจะไปต่อได้ในช่วงที่ข่าวพวกนี้มันซาซาลงนะครับ
ครับ
ช่วงนี้อาจจะลงมารอสะสมพลังก่อนก่อนนะครับสำหรับตัวเดลต้าเองก็ดีหรือว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์บ้านเราเองก็ดีครับ
อืม
ผมว่าใจเย็นๆฮะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบเข้าไปเก็บมากนะครับ
ครับ
รอให้เขาสะสมพลังสักระยะหนึ่งก่อนฮะ
ครับ ฮะ คุณอาทิตย์ครับ ก่อนหน้าเนี้ย ก่อนหน้าเนี้ย ถ้าหุ้นไทยจะขึ้นก็ต้องไปดูเดลต้าจนเขาแซวกันว่าเป็นดัชนีเดลต้าเป็นเดลต้า index อยู่แล้ว
ครับ
คำถามคือแล้วแล้วมาวันเนี้ยอิทธิพลในการขึ้นการลงของหุ้นเดลต้าแต่ละวันเนี่ยยังมีน้ำหนัก ต่อเซ็ตเหมือนเมื่อก่อนไหมครับคุณอาทิตย์
มีครับนะครับ เพราะว่าตอนนี้เดลต้าก็ยังเป็นเบอร์หนึ่ง ใน
อืม
ในเชิงของ Market Cap นะครับของตลาดหุ้นบ้านเราอยู่
ครับ